สวัสดีนะคะเพื่อนๆ อธิษฐานขออนุญาตครุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆและของเราด้วยนะคะ ขอคำชี้แนะที่เป็นประโยชน์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าด้วยนะคะ ว้าว กำเนิด <laughs> สาริกาลิ้นทองไปแล้ว <laughs> Stop หยุด อ่ะ หยุดแค่นี้ อยากบอกอะไร อยากบอกว่า เพื่อนๆได้กำเนิดเกิดใหม่แล้ว เกิดใหม่ในสังสารวัฏนี่แหละ <laughs> เกิดใหม่ในสังสารวัฏนี่แหละ ที่คำพูดจะสามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ คำพูดจะสามารถเป็นเหตุให้ละการเวียนว่ายตายเกิดในอวิชชาตัณหาอุปทานได้ ชีวิตหลังความตายก็ไม่ต้องถือกำเนิดอีกที่ใดอย่างแน่นอน ชีวิตหลังความตายไม่ต้องไปถือกำเนิดอีกที่ใดอย่างแน่นอน เพื่อนๆคืออริยะค่ะ อริยะคือผู้ที่อยู่ในความสงบท่ามกลางความไม่สงบได้ค่ะ เพื่อนๆอยู่ในความมืดท่ามกลางความสว่างได้ อยู่ในความสว่างท่ามกลางความมืดได้ค่ะ เพื่อนๆคือผู้ที่อยู่แบบนั้นได้จึงเรียกว่าอริยชนค่ะ อริยชน อริยบุคคลที่หลุดพ้นก็ไม่ต้องไปไหนค่ะ ไม่ต้องเสวยทุกข์นะคะ ไม่ต้องไปไหนอีกค่ะ สาธุสาธุนะคะ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆค่ะ ขอเพื่อนๆเจริญรุ่งเรืองทางโลกและทางธรรม เป็นบุญค้ำบุญชูช่วยเหลืออนันตจักรวาลแห่งนี้ไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ แล้วเจอกันนะคะ